Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์โดยวันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่ซึ่งกิจกรรมนี้ผมบอกไว้แล้วว่ามันไม่ประกาศนะครับผมและผมได้มีการบอกผิดไปนิดนึงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขผมบอกแล้วว่ารอให้มันเข้าไทยก่อนผมถึงจะมาพูดอีกรอบหนึ่งนะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยมันก็จะมาอยู่ที่ร้านค้าปริศนาแล้วก็กิจกรรมซึ่งกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมาทุกเซิร์ฟนะครับผม เข้าพร้อมกันนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวไหนเนี่ยน่าซื้อนะครับผมน่าซื้อเนี่ยที่ผมมองไว้อยู่ก็คือนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้บัตรสุ่มพลังวิญญาณส่วนที่2เนี่ยก็น่าจะเป็นกระดูกนะครับผมนี่กระดูกพวกนี้เลยอย่างที่3ก็น่าจะเป็นนี่ครับผมเศษ50เศษบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมเท่ากับตัวละคร1ตัวแบบฟรีๆเลยนะนี่สำหรับใครที่อยากจะเอาไปอัพตัวละครตัวไหนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นที่สุ่มตัวละคร SSR แล้วก็กระดูกวิญญาณส่วนหน้าอกส่วนกระดูกวิญญาณส่วนหัวเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้นะครับผมโดยกิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะครับผมที่มันมีนะมันหาง่ายมากแต่ส่วนหน้าอกเนี่ยค่อนข้างหายากหรือว่าใครจะเอาก็ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนแขนส่วนขานะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้โดยแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะต่อไปอันนี้ผมสงสัยมานานแล้วมันคืออะไรวะทะลวงมิตรภาพขั้น3ของนิ่งหลงด้วยตุ๊กตาโอ้โหโคตรดีนะครับผมสำหรับนิ่งหลงนะของตัวนี้ตุ๊กตาพ่อครัวทุกคนก็สามารถเอาไปอัพได้แล้วก็จะมีสายใยนะครับผมเป็นสีเหลืองนะไม่รู้ว่าได้ทั้ง2อันเปล่าน่าจะเป็น2อันแหละนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้โดยบางส่วนเนี่ยมันก็จะล็อกอยู่ใช่ไหมล่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นการซื้อของแล้วเราก็จะปลดล็อกโดยผมคิดว่าน่าจะเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมเอาตั๋วแล้วมันก็น่าจะปลดล็อกนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีหาตั๋วเนี่ยหามาจากไหนเฮ้ยไม่ใช่ตั๋วดีมันเป็นตาเกียรติยศเราสามารถหาได้สูงสุดวันละ260อันโดยหาได้จากแพ็ครายวันอันนี้เป็นสายเติมนะขอตัดทิ้งแล้วก็ต่อไปเนี่ยประกาศโลกนะครับประกาศจับโลกก็คือไอ้ตัวไหนวะเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันโอเคแล้วก็ป่าสนธยาสำรวจรังอสูรเส้นทางโต้หลัวป่าสิงโต้ป่าล่าสัตว์วิญญาณแล้วก็โรงเรียนฝึกฝนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น dungeon ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยโดยแพ็ครายวันเนี่ยสำหรับสายเติมตัวนี้นะครับผมแพ็ครายวันใครที่เป็นสายเติมก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าทำไมมันไม่มีชิ้นส่วน <laughs> มาอยู่ตรงไหนวะหรือว่าเราซื้อแล้วมันก็มีโอกาส drop ให้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะแพ็ครายวันน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าวะนี่ตัวนี้อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับผมนี่มาดูสังเกตมันจะเป็นกล่องสีทองๆนะราคา19บาทจะเป็นตัวนี้เลยแล้วก็ได้100เหรียญได้1ตัวแล้วก็120นะแล้วก็มาหาดูอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นกล่องต่อไปเนี่ยก็จะเป็นราคา99นะครับผม300เหรียญแล้วก็ได้ใส่กรอกบินได้300เพชรนะและต่อไปก็729นะครับผมจะได้900เหรียญแล้วก็อีก15ตั๋วสุ่มแหมสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็สามารถเติมได้นะแล้วก็ต่อไปเป็น 1,300 1,800 เหรียญแล้วก็อยู่ที่ 35 ตั๋ว โดยทั้งหมดนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากให้เติมในราคาถูกๆเนี่ยก็ต้องเติมที่ร้าน PowerPay นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว ทุกคนสามารถหาในเพจได้ก็คือเพจเนี่ยชื่อว่า PowerPay หรือว่ากดลิงก์ไปใต้คลิปก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเรามาพูดเรื่องของสายฟรีดีกว่าว่าทำยังไงให้เราได้ตราเก็บเกี่ยวมาฟรีนะครับผมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในโลกประกาศเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าโลกประกาศคืออะไรวะประกาศโลกประกาศโลกอ๋อมันจะเป็นตัวนี้ใช่ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะประกาศโลกอ่ะมันก็เป็นตรงนี้แต่หามาจากไหนวะ <laughs> ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นก่อนเอาตัวที่มันเปิดก่อนอ่ะป่าสนธยาเดี๋ยวเราไปป่าสนธยากันน่าจะเป็นการใช้เหรียญปะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากป่าล่าสัตว์วิญญาณผมขอจัดตัวนี้สัก9อัน มาดูกันว่ามันจะออกหรือไม่เป่าอือหือแรงแล้วก็ไปมาดูกันว่าจะได้ตาเก็บเกี่ยวเท่าไหร่นะอันนี้หมดไป100ไส้กรอกปะ108ไส้กรอกนะ ปึ๊บโอเคแล้วก็ได้เหรียญตาเก็บเกี่ยวมา18เหรียญโอ้โหใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ limit สูงสุดอยู่ที่260ต่อวัน โอเคนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างหายากนะทุกคนไม่ใช่หาง่ายๆเลยนะแล้วก็สำรวจรังอสูรเนี่ยก็มาสำรวจรังอสูรเราต้องใช้ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะกดปุ๊บโอเคต้องรอเวลานะทีนี้เรามาตีตัวนี้รอนะครับผมมาดูว่าแต่ละอัน18เนี่ยเสียไป18ไส้กรอกเราจะได้เหรียญตราเท่าไหร่นะแต่มันใช้เยอะจริงๆสำหรับใครที่พอมีไส้กรอกหรือว่าดองไส้กรอกไว้แล้วเนี่ยสามารถใช้ในกิจกรรมนี้ได้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่พูดได้เลยว่าต้องใช้ไส้กรอกนะครับผมเพิ่ม เอ้าลืมเอาถังซานอาวุธลับมาไม่เป็นไรนะครับผมขออนุญาตตัดสักครู่นะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาละน่าจะชนะแล้วแหละรอบนี้เป่าไปครับผมจังหวะนี้หลงยังไง <laughs> โอ้โหหลงไม่ใช้สแปมอ่ะ น่าจะโดนสตันอยู่เมื่อกี้ไป ปึ๊บเสร็จแล้วเราได้เท่าไหร่อันนี้เสียไปประมาณ18ไส้กรอกนะเราจะได้กี่เหรียญได้มาอยู่ที่6เหรียญเก็บเกี่ยวต่อ18มันก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยผมมีน่าจะมีอยู่ประมาณ200กว่าๆป่ะหรือว่า300ป่ะเมื่อกี้น่าจะ300แหละทุกคนก็ลองสังเกตนะตอนต้นคลิปผมมีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ให้หมดเลยก็มาดูกันว่ามันจะเสียเยอะไหมนะ ในการที่หา260วันผมคิดว่าน่าจะเยอะอยู่พอประมาณนะต้องรีไส้กรอกโอ้โหครบทุกอันน่ะ ไปตีไปเรื่อยๆจังหวะนี้โอเคน่าจะเสร็จแล้วรอบนี้แล้วก็หลงปิดไป เรียบร้อย ต่อไปมาดูกันว่ามันจะสุ่ม drop ไหมหรือว่ามันจำกัดเลย ปึ๊บเสร็จไปแล้วนะ ถ้าได้6เหรียญแสดงว่า มันล็อกกันละ ไม่น่าจะเป็นระบบสุ่มแบบเมื่อก่อนโอเคนะครับผมได้6อันโอ้โห แสดงว่ามันล็อกนะครับมันล็อกนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าคุณจะสุ่มได้ไม่ได้นะอันนี้มันล็อกเลยเดี๋ยวรอดูอีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่าใช่แสดงว่าเขาล็อกให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ตามจำนวนเนาะว่าเราต้องใช้ไส้กรอกเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคจบไปอีกรอบหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราได้6แสดงว่ามันล็อกให้นะ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ ปึ๊บ เฮ้ยกดรัวๆซอยยิกๆโอ้โห 50,000 ไม่ออกเลยโอเคได้6แสดงว่ามันล็อกให้โอเคดีแล้วนะครับผมที่มันไม่เป็นระบบสุ่ม แต่เราก็จะมาดูนะว่าเราต้องใช้ไส้กรอกเท่าไหร่อันนี้นะครับผมขอรีเลยแล้วกันขี้เกียจเล่นอ่ะใช้ไป4อัน เคลียร์ให้หมดครับผมเคลียร์เป็นกิจ เคลียร์เป็น quest รายวันของคุณก็ได้นะตัวไหนที่คุณต้องทำ quest รายวันเนี่ยคุณก็ทำไปเลย ปึ๊บเสร็จแล้วแล้วก็ข้ามไปนี่แหละจังหวะนี้ มาดูกันว่าหมดไป4อันตัวนี้จะได้เท่าไหร่ครับผมได้มา24เหรียญอีกโอเคต่อไปเนี่ยเราก็เพิ่มไส้กรอกไปครับผม <laughs> เพิ่มไปเพิ่มไปหมดไปค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วได้มา60เหรียญถือว่าหาได้ยากมากๆเลยนะใช้ไส้กรอกเยอะมากต่อไปเนี่ยผมจะไปนี่นะครับผมอ่ะไปเคลียร์ quest รายวันก่อน เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันโอ้โหใช้เยอะนะเนี่ยก็อย่าลืมไปเติมกับ PowerPay นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมใครอยากเป็นสายเติมเนี่ย อ่ะปึ๊บ เคลียร์ไปครับผมจังหวะนี้จะได้หรือไม่ปั๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วเฮ้ยได้หรือเปล่าวะ <laughs> ลืมดูเมื่อกี้60ใช่ไหมเดี๋ยวเรากลับไปดูก่อน อ่ะเป็น72แล้วตอนนี้ โอ้โหค่อนข้างหายากเลยทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไงก็ต้องปลดล็อกนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องซื้อใช่ไหมล่ะ เราก็จะมาดูนะว่านี่ครับผมหลังใช้68ตาเก็บเกี่ยวแล้วก็ซื้อไปครับผม ปั๊บได้1ตัวมาแล้วแล้วมันก็จะปลดล็อกตัวนี้เฮ้ยดีนะครับผมดีดีดีแล้วก็ต่อไปเนี่ยใช้200ตาเก็บเกี่ยวเพื่อปลดล็อกกระดูกวิญญาณ588เฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะสอนแขนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาไล่กันดูดีกว่านะครับผมว่าเราจะทำได้เท่าไหร่
ต่อไปเนี่ยจะมีเส้นทางโต้หลัวสำรวจลานอสูรแล้วก็โรงเรียนฝึกฝนส่วนใหญ่เนี่ยเป็น dungeon ใช่ไหมล่ะแล้วก็มาตัวนี้ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะทำแล้วโอ้โหได้ใช้ไส้กรอกแล้วโอ้โหบอกเลยว่าใช้เยอะมากในแต่ละวันอ่ะไปตัวนี้ครับผมรีแบบปึ๊บ4ครั้งแล้วเราได้เท่าไหร่4เหรียญอ่ะไปปึ๊บรีไปอีก4เหรียญอ่ะรีต่อไปครับผมปึ๊บโอ้โหใช้เยอะมากเลยนะคุณลองสังเกตดูนะว่าผมใช้ไส้กรอกไปเท่าไหร่บ้างนะกว่าจะได้และตันอยู่ที่260ขนาดสายเติมยังร้องครับผมบอกเลยสายเติมยังร้องอ่ะ ปึ๊บยังไม่หมดโอเคไหนๆก็ได้ใช้ไส้กรอกแล้วซื้อให้หมดเลยอ่ะผมมีเพชรเหลืออยู่เยอะนะครับผมสำหรับใครที่มีเพชรดองไว้นะผมก็ซื้อไส้กรอกมาเล่นกันได้ปึ๊บโอเคครับผมได้มา16รอบนี้ มีตัวไหนอีก ลืมไปนะครับผมนี่ทางซานค้อนทางซานค้อนต่อไปไหนวะเนี่ยตัวนี้ปึ๊บเรียบร้อยได้อัพพลังทีไปปลดไปครับผม อ่ะแล้วก็หาต่อหาต่อไม่ได้ดีกว่า ลองดูครับผมตัวไหนที่อัพได้ก็อัพเลยนะปึ๊บ อ่ะอันนี้จำเป็นนะผมพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องอัพอยู่แล้วเราก็จะรีหาให้หมดปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บกดไป18ก็ได้มาอยู่ที่16อีกรอบหนึ่งนะแล้วเราก็อ่ะอันนี้เต็มแล้วโอเคอัพไปนี่ พลังวิญญาณสูงขึ้นแล้วก็จัดไปอีกอ่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มีตัวไหนให้ดีไหมเนี่ยตัวกุ๊ปปอล่ะตัวกุ๊ปปอน่าจะมีนะโอเคมีด้วยรีไป รีไป ปึ๊บปึ๊บกดเข้าไปรัวๆครับผมโหบอกเลยว่าใช้เยอะอย่างมากเลยนะ โอเค37แล้วก็
โอ้โหขนาดผมเป็นสายเติมมาทุกคนแล้วมียศสูงๆอ่ะที่สามารถซื้อไส้กรอกได้แบบพอประมาณหนึ่งอ่ะยังพอซื้อได้เยอะอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye นะครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง ยัง still On my way fuck you bitch 1 2 3 4 กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง